สี่สิบสอง นะคะ มวยปล้ำชายหาดหญิงคู่ที่ สี่สิบสอง
โอ้โห ทันครับ ไปต่อยไปไปอีกแล้วชาสัมพันธ์ให้ครับไม่มีเก็บเงินเรื่อยๆครับ กรอบสี่เหลี่ยมครับ ถ้ามีกรอบสี่เหลี่ยมฝั่งนั้นได้แย่แล้วจะต่อย เอามันครับได้อีกแล้วครับโอ้ มี โอ้ หนึ่งร้อยนี่เขาเยอะนะครับ ผมอยากแจกแต่เมื่อวานทำไมเงินผมใช้ไม่ได้ที่ศรีสะเกษครับนี่ โปรดติดตามครับเป็นยังไง ตอนนี้แดงนำอยู่ ไล่ต่อได้หรือไม่สมุทรปราการอาจารย์บรรพตว่าไงไปอีกแล้วใครลงใครก่อน นะครับใครลงก่อนอยู่ข้างบน นะครับใครอยู่ลงก่อนอยู่ข้างล่างใครทำได้อยู่ข้างบนนะครับนี่คือกติกามวยปล้ำชายหาดได้ไปหนึ่งครับมุมแดงข้อเท้าสีแดงลูกศิษย์อาจารย์บรรพต เจอกับสระแก้วครับลูกศิษย์อาจารย์อภิรักษ์ รู้จักทุกทีมครับทีมไหนไม่มีชื่อผู้สอนส่งมาที่ผู้แทนครับจะประชาสัมพันธ์ให้ครับไม่มีเก็บเงินครับ ผู้ในฟรีได้อีกหนึ่งครับ สระแก้วมาแล้วครับโอ้โหเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อโค้ชเอ่ยชื่อการทีมในแต้มมาเลยครับ มวยปล้ำยุคใหม่ครับมวยปล้ำชายหาด Beach Wrestling Man ครับ รุ่นไม่เกินเจ็ดสิบกิโลกรัม ผู้ตัดสินพนาบอกว่าเล่นกลางสนาม อาจารย์ขี้เกียจเดินไล่ นี่ อยู่ใกล้ๆอาจารย์นี่ ได้แดงอีกแล้วครับโอ้โหแกมาดีจังเลยครับสมุทรปราการวันนี้น่าจะเหรียญทองครับวันนี้อาจารย์บรรพต สุดยอดครับพัฒนากันต่อไปครับบอกแล้วว่าทุกคนมีความสำคัญในการแข่งขันครับ การมีส่วนร่วมนั้นสำคัญกว่าชัยชนะครับมิตรภาพ แดงได้ห้าครั้งติดต่อกันครับจบครับ ออกแดงครับ
ครับผู้ชนะคู่ที่ สามสิบเก้า นะครับฝ่ายแดงอภิยุทธ สาริการิน
คู่นี้คู่ที่สี่สิบครับ เรียบร้อยครับดูที่สกอร์ครับใครถึงห้าก่อนครับสรุปว่าแดงถึงก่อนครับ
ค่ะผู้ชนะคู่ที่สี่สิบนะคะ น้ำเงิน จินจุธาคงชูปทุมธานี ค่ะมวยปล้ำชายหาดคู่ที่สี่สิบสองนะคะมวยปล้ำชายหาดหญิงคู่ที่สี่สิบสองฝ่ายแดง พัชรดาบุญนำชลบุรี ฝ่ายน้ำเงินสมทวินจันแดงศรีสะเกษ
มีแต้มแล้วครับมีคะแนนแล้วครับหนึ่งคะแนนครับชลบุรีนำไปก่อนครับ มีเสียงนกหวีดดังก็มีคะแนนครับใครอยู่บนก็เป็นเจ้าของคะแนนนั้นครับ คนอยู่ล่างก็เสียคะแนนนั้นครับ ก็ไปปั๊มชายหาดสนุกครับ นักกีฬาคู่ที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยตัวที่ พิฆเนศอภิสิทธิ์ได้เลยครับ ที่ นาหันนรงค์ครับผู้ เกมจะได้ลื่นไหลครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ เป็น ไม่มีครับไม่มีครับเล่นยืนใหม่ครับ ต้องขอบคุณครับฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับโดยท่านรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งไทยท่านประชุมบุญเทียม และคณะนะครับเจ้าหน้าที่ทีมงานที่มาเป็นผู้ดูแลกีฬามวยปล้ำครับ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาอำนวยการครับให้ผ่านพ้น เราไม่มีอุปสรรคครับเพราะเรามีแต่ความเป็นเลิศมิตรภาพเท่านั้น กำลังดันกันอยู่ริมเส้นครับริมเชือกเป็นไงครับ สัตวัฒน์ยกมาที่แดงหนึ่งคะแนนครับแสดงว่าแดงออกนอก สนาม สกอร์เป็นไงครับ สกอร์เดินหรือไม่รออีกนิดครับ ศรีสะเกษกับชลบุรี ช่วยดูสกอร์ด้วยครับ ต้องครับเพื่อความถูกต้อง โอ โอเคครับแต้มหลังครับชลบุรีแต้มหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับสองสองแต่ชนะนะครับทั้งหมดเวลาไม่ดูในกรอบสี่เหลี่ยมครับ ถ้ามีกรอบสี่เหลี่ยมฝั่งนั้นได้เปรียบอยู่นะครับ ผมจะช่วยขยายความให้ครับไม่มีสี่เหลี่ยมแล้วครับแดงมาแล้ว แดงมาแล้วหนึ่งอ่าโอเคเป็นแต้มมากกว่าแล้วครับมวยปล้ำไม่มีเสมอครับไม่ต้องต่อเวลาไม่ sudden death ไม่ golden goal ครับจบในเวลาเท่านั้นครับเรามีวิธีครับ แค่เล่นในเวลานักกีฬาบอกว่าเหนื่อยแย่แล้วจะต่ออีกหรือ เบาครับเบาเบาได้เบาครับนกหวีดดังแล้วต้องหยุดครับล้มไม่ซ้ำไม่อัดเข่า ไม่ตุยท้องครับไม่ถองหน้าขาครับนี่มวยปล้ำชายหาด เราเล่นกันแบบทักษะล้วนๆครับ ไม่ตบครับไม่ตบไม่ใช่วอลเลย์บอล ไม่ขว้างครับไม่ใช่แฮนด์บอลครับ แต่ขว้างขอให้ขว้างเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันมาทางผู้ตัดสินนี่รับเต็มๆครับไม่ต้องห่วงครับรับไปแล้ว สามพัน ครับท่านอัครวิทย์ จิ๋วนารายณ์สนุนมาแล้วครับผู้ตัดสินนั่งยิ้มแล้ว ประธานเทคนิคบอกว่าชอบชอบเพราะว่าถ้าไม่ออกมาผมออกคนเดียวอีกแล้วครับ มีผู้หนุนแล้ว เรารอดแล้วครับ ผมรอดแล้วผมมีคนช่วยแล้ว ท่านผอ.วิรศักดิ์บอกว่าท่านก็ยินดีนะครับ <laughs> มีวัวอยู่หลายตัวครับแต่ต้องไปวนครับไปกินวัวท่านครับ <laughs> ได้แต้มอีกครับตอนนี้เป็นไงครับสกอร์ อาจารย์สัตวัฒน์ยกที่น้ำเงินครับ
ค่ะคู่ชนะคู่คู่ชนะ คู่ชนะคู่ที่ สี่สิบสอง ฝ่ายน้ำเงิน
เมืองหอมเมืองกระเทียมครับเมืองทุเรียนครับ ไม่ทุเรียนธรรมดาครับทุเรียนภูเขาไฟครับ รักให้หอมชอบให้กระเทียมรักชอบก็ชวนกันไปกินทุเรียนภูเขาไฟอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ สมุทรสงครามบอกว่าขออีกเหรียญหนึ่งนครจะให้ไหม กุศมาหอมสูงกับมาริวันม่วงหมอ ทัศพลบอกยังไม่ได้ ทำยังไง action ออกอาการออกการกระทำหน่อยอย่ายืนกอดกัน กอดกันไม่ได้ครับ ต้องทำคะแนนด้วยเราอยากดูการทุ่มครับ ไม่อยากดูคนกอดกันกลางสนามทรายครับ เอาคะแนนครับ กดดันเขาไว้ครับแหม action ครับสั่งอีกแล้วครับทัศพลพระสว่าง ผู้สินมอสครับผู้สินย่อว่าพอสอตอครับผู้ตัดสิน ครับน้ำหนักไม่เกินหกสิบกิโลกรัมนะครับรุ่นนี้ Speed Wrestling Women นะครับ บี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตัวย่อภาษาอังกฤษ มีคะแนนหนึ่งคะแนนกับสามคะแนนเท่านั้นนะครับยกละสามนาทีใครถึงห้าคะแนนก่อนชนะครับ ศูนย์ศูนย์ครับขณะนี้ผ่านไปครึ่งยกแล้วครับ จะมีสิบเก้านาฬิกาหรือไม่ครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ อาจารย์ชัยนาทกับอาจารย์สุนันท์ทัศนันกำลังวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ท่านรองทั้งคู่ครับรองสุนันท์รองชัยนาทอาจารย์ลุ้นมากเลยครับขอบคุณครับตบมืออาจารย์หน่อยครับโอ้ยแสดงว่ามวยปล้ำชายหาดมันที่สุด แหม เดี๋ยวผมไปเลี้ยงกาแฟครับ เดี๋ยวให้รางวัลให้รางวัล วันนี้ใครเต้นคนแรกรับคะแนนรับรางวัลจากผู้แทนสมาคมผสสุเทพปนัยหนึ่งร้อยบาทครับยังมีรางวัลอยู่ครับกลางสนามครับ หนึ่งร้อยนี่เขาเยอะนะครับ ผมอยากแจกแต่เมื่อวานทำไมเงินผมใช้ไม่ได้ที่ศรีสะเกษครับนี่ เวลาเวลาเป็นยังไง หายใจได้หรือไม่ โอ้โห ถึงดีกา และแล้ว
ค่ะ ผู้ชนะคู่ที่ สี่สิบสาม นะคะ กุสุมาหอมสูง นครศรีธรรมราช
โควิดครับ โอ้โห อันนี้บึงมารูส่งเข้าประกวดหรือไม่ครับทำไมเสียงเชียร์อ๋อแสดงว่า ผู้อำนวยการ กำลัง ส่งกำลังใจครับ โค้ชไกรสอนด้วยครับโค้ชไกรสอนนี่เขา เป็นทั้ง โอ้โห ไกรสอนดัตถุยาวัฒน์ครับถ้าไกรสอนเป็นยังไงถ้าไกรสอนเป็นยังไงขอดูเอวหน่อย ขอดูเอวไกรสอนหน่อยเอวสุนันท์เหมือนกันไหม จิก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 โอเคโอ้โห
ครับผู้ชนะคู่ที่สี่สิบสี่นะครับสุภาราศรีรักษาฝ่ายแดงศรีสะเกษ
สุดยอด โอ้โห วันนี้เป็ดเมืองครับ สมุทรปราการครับ ต่อย ต่อยอีกนะครับมาเป็นชุดมาเป็นชุด ลงแบบเอียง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 ก็หนึ่งคะแนนครับต้องเต็มเต็มครับชัดเจนไว้ก่อน ได้มาที่สองคะแนนครับสองคะแนน ดูว่าจะเป็นยังไงจะทำยังไงหมุนหรือไม่ยังไง
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวดิยกเกี่ยว ยกเกี่ยวดิ ไม่ได้กระชากลง ตบตบออกข้างพี่ตบข้างตบข้างบล็อกบล็อกบล็อก
ก็
บล็อกบล็อก
เป็นยังไงครับใช้บนใครอยู่บนก็เป็นแต้มครับ บอกแล้วว่าอยู่บนได้เปรียบได้คะแนนทันทีครับไม่ต้องดูวีโอ บึงฉวากบุกครับนี่ฉลามฉลามก็มีครับบึงฉวาก ที่บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติมีฉลามมีจระเข้มีเหมือนสมุทรปราการทุกอย่างครับที่สุพรรณบุรี เราซ้อมที่ในคอกจระเข้ครับถึงเก่งขนาดนี้ครับ วิ่งหนีจระเข้ทุกวันครับไปปั้มจากสุพรรณบุรี เอามันครับได้อีกแล้วครับโอ้โห เก็บทีละนิดจิตแจ่มใสครับ ถ้าให้ดีก็ตีสามไปเลยครับนี่ ก็สุดสุดยอดทั้งคู่ครับสุดยอดทั้งคู่เทคนิคความแข็งแรงไม่แตกต่างครับต่างกันที่